มาพี่น้อง EP ที่17มาหาอยู่หากินอำเภอเขื่องนี่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากิน มาหากินนำหนองสาอีกแล้วครับ EP นี้
ป๋าเบิร์ตหาอยู่หาที่แตก
<laughs> หาอยู่หากินอีกแล้วครับมื้อนี้ EP ที่17
FC อยากเบิ่งบ่ป๋าเบิร์ตโตนน้ำเลยอยากเบิ่งบ่
นานพูนครับพ่อใหญ่น้อย
อยากเบิ่งบ่
มาครับมื้อนี้มาบ่หลายคนครับ มีแต่เซียนใหญ่ <laughs> มาหาเซียนแหครับ มาหาปูหาปลาบ่หมานก็ต้องเอาเพิ่นนี่มาหมานโลดครับนี่
แม่นๆๆ
เซียนโยง
อยู่แล้วพี่ เพิ่นนี่ฝีมืออยู่แล้ว
<laughs>
เซียนเดินสายเบิ่งตะบัดอยู่หัวมันพุ้น
บัตรยังอยู่อยู่แม่นบ่
บัตรยังอยู่อยู่
ไปตึกบัตรเมื่อวานพี่น้องเอ้ย ไปผู้ฮอดพุ้นร้อยเอ็ด ได้ปลาค่อน้อยมาสองตัวซั่นพี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันไป 1,500 เพิ่นว่า ค่าจากตึกอีก มาครับ ย่างมาหาคนจนผู้ยิ่งใหญ่เฮา คันมาหาปลาสานี่ ขาดเพิ่นนี่บ่ได้
เพิ่นมักหลาย
ขาดคนจนผู้ยิ่งใหญ่นี่บ่ได้ดอกพี่น้อง ย่างฮอบหนองสาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ EP นี้
หัวหลังตุ่มเลยว่ะ หัวหลังตุ่มเลย
นี่นะครับ คันมาหาปูหาปลาสาเขื่องนี่ต้อง เพิ่นนี่ต้องพลาดบ่ได้นี่ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ อุ้ย ตาย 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 อุ้ย โทษเด้อ เว้าบ่ม่วนพี่น้องเอ้ย เกือบล้ม หันหน้ามาทักทาย FC ในพี่ตุ้ย
เป็นหยังอีก
<laughs> นี่แหละครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ขาดเพิ่นบ่ได้ คันมาสาเขื่อง
เอาไปเก็บไปนำแน่นี่ มาแล้วก็เลย อู้ ตายไปปักมือกู
โยนขึ้นมา โยนไปพุ่น
ออกอยู่บ่
นะ ย่างอีกพี่น้องเอ้ย เซียนแหทางสุรินทร์ก็มีนะพี่น้อง FC ตกปลาคือสิจำได้อยู่เนาะเพิ่นนี่ นั่น <laughs> สู้เบิ่งครับพี่น้อง เอ้า เพิ่นมุดขาของใหญ่เด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ก้นดาก มุด แม่นมุดน้ำแนวใดคือเอาก้นโผล่ขึ้นมาแนวนั้น
เอาดากให้เบิ่ง
<laughs> เพิ่นพ้อแล้ว เพราะพี่น้องเพิ่นพ้อบ่อนปลาใหญ่น่ะ ย้อนแสงบ่เนาะ เออ เพิ่นพี่น้องเอ้ย เซียนโยง เซียนโยง
ตัวน้ำตาม แตก แตกนะครับ แตก
เซียนโยงครับ
ตัวน้ำตาม
คันมากับเพิ่นนี่ หาปลานี่ มาแน่นอนพี่น้อง บ่เป่านะ มากับเพิ่นนี่พี่น้อง มาหานางเอกประจำช่องพี่น้องพี่เพิ่นเผาปลาอยู่พี่น้องพี่ เผาปลากินกับข้าวเที่ยงพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้องปลาคอมีตัวใหญ่ครับปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ ปิ้งจวดจวดจวดอยู่พี่น้องเอ้ยปลาดุกตำบักฮวงครับ นี่แม่บ้าน นางเอกประจำช่อง ขาดเพิ่นบ่ได้ครับคันมาสาเขื่อง <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวครับตำบักฮุง ใช่เท่าโอ้พี่น้องเห็นว่าปิ้งปลาดุกครับพี่น้องนี่ เอ้ยปลาดุกนา ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มันจวดจวดจวดอยู่
ตัวนึงครับพี่น้อง เรื่องอีหุย
ใส่ เอาปลาดุกน้ำเสียนยงเอาขึ้นมาพี่น้องพี่ เอามาปิ้ง ปลาดุกบ้านเฮาโอ้ปิ้งมันจวดจวดเด้อพี่น้องเอ้ย พูด บ่เป่าหรอกครับมาเอาน้ำเพิ่นนี่
เพิ่นใครอยู่ครับ
<laughs>
มาตึกปลาสาใครอยู่ครับ แต่ไปตึกปลาน้องนี่ได้บวชครับ
ตึกปลาน้องนี่บ่ได้กินแม่นบ่
บ่ได้บ่ค่อยได้ปานใดครับได้บวชมา
<laughs>
ว่าสิไปฝึกยามใดก็บ่ได้ฝึกอยู่เทื่อดอก ปิ้งครับปิ้ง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  มันก็นะมันก็ได้แถบปลาดุกอยู่นี่ มักไว้มัน
ว่านซื้อนี้นี่ปลาดุกมันบ่อนดี
หอมแฮมกันนะ ปลาหน่อยเนาะ
อีพี่นี่หากินปลาน้องสาดองดอกพี่น้องเอ้ยฟ้าฟื้นหมออีกแล้วล่ะหมอมาให้กินของดอง แต่มาตึกปลาสาเพิ่นครับ
ปลาดุกซาดองครับ
<laughs>
ปลาดุกซาดองครับผม
เอ้ยจอมสีกเรื่อยมาที่นี่ เอาหาคุณมาเบิ่ง เอาถ้าเบิ่ง สมยงเพิ่นสิเอาปลาดุกขึ้นได้บ่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวขึ้นง่ายครับ
มักไว้บ่ได้นี่
มักเลยครับ
โอ้ย
มักตายมันกินครับผมจังสีเอาขึ้น แล้วมันเกี่ยวแฮ
เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ตึกไปตึกมาตึกไปตึกมามีแต่นกเจ้าพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นเบิ่งผมสิซูมให้เบิ่ง มีแต่นกเจ้าหุ่นนกเจ้าหยังก็พอยี่ตุ้ย นกเจ้าฟาดว่าซั่นหุ่นพี่น้องเจ้าโกจิเฮอยู่หุ่นพี่น้องเอ้ยหุ่น ที่ขอบสาหุ่น <laughs> ไว้ตุ้ยนกเจ้าหยังเกาะ นกเจ้าฟาดติ หุ่นพี่น้องพอยี่ตุ้ยอยู่ขอบสาหุ่นเอ้าซูมเบิ่ง หุ่นครับเพิ่นนั่น เพิ่นหากินน้ำฟังพี่น้องพอยี่ตุ้ยคนจนผู้หญิงใหญ่เพิ่น นกเจ้าแดงตัวนี้นั่งจอบอยู่หุ่นพี่น้องหุ่น <laughs> อยู่หน้าเพิ่นบ่จัก ถ้าจอบแต่บ่อนปลา เสียนยง เสียนโยงพุ่นครับอยู่ฝั่ง พุ่นเสียนอัน พี่น้องคือสิเห็นนี่เนาะครับพุ่น ยืนจุโคจ่อบอนปลาพุ่นพี่น้อง เอาเพิ่นใส่แล้วครับพุ่นเพิ่นเห็นบ่อนปลาแล้วอยู่ฝั่งพุ่นที่เอา ตัวใหญ่บ่น้อพี่น้องเอ้ย พุ่นเพิ่นว่าตัวบ่ใหญ่ตัวใหญ่เพิ่นว่า เอาลองงมเบิ่งสิลงสิเข้าไปเบิ่งนี่ เอาขึ้นโซ่ FC เบิ่ง
แต่ตัวกันอยู่เลย ใส่พวกนี้ก่อนสักไข่
มาพี่น้องกินข้าวบ่ที่นี่พี่ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งปิ้งตำบักหุ่งไอ้ปิ้งปลาพี่น้องพี่ เผาปลาอู้ยบ่ดุกเพิ่นเข็งจังได๋มีแต่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
กินแล้วเผาปลาไปทาแม่
ยิงแม่ละแสนตัวน่ะ
คนจนผู้หญิงใหญ่ครับ เสี้ยนอัน ตกมาปีนี่เสี้ยนอันตึกขอดแหก็เป็นพี่น้อง
เป็นได้ปีแล้ว
บ่
เพิ่นนั่นบ่ออกไปใส่สิหรอก เพิ่นออกไปหาตึกแต่บ่คอใหญ่เพิ่นนี่
โอ้ย เสี้ยนยงครับ
บ่หน่อยบ่เอาแหใส่เด้อ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันไปที่นี่พี่ครับ
มา มาแม่
ปิ้งปลาดุก
ปลาน้อย
ตำบักหุ่งนี่ครับ มา
มื้อหน้าพี่สิงข่อย
หากินปลาเผาปลาค่อใหญ่เพิ่นครับเพิ่น เออ อาศัยผู้เฒ่าแน่น่ะ
เดี๋ยวไปเคียงบ่
ซอยใส่ปลาค่อเดียว เอาเพิ่นนี่ พี่น้องเขียดหยังบุ บ่สางแหอยู่พุ่น เซ้ยอยู่พุ่น เขากินข้าวบ่มากินเด้อพุ่น
เพิ่นครับปลาเขา
<laughs> คัดปลาเขาแล้วนี่
คัดปลาเขา
มาพี่น้องเอ้ย
มาลูกพี่ ลูกพี่ ให้อภัยจะได้มาแม่ ให้อภัยอะไรมากินข้าวซะก่อน
มาหากินปลา
เขียดว่างุ้มปลาคอใหญ่
นำท่งนำนานี่แหละพี่น้อง
บ่ยอมกินข้าว
จังไกลจากโควิด เอ้า เว้าเรื่องโควิดกับพี่น้องเอ้ย กลุ่มเสี่ยงก็อย่าไปใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
มาอยู่นำท่งนำนาคือป๋าเบิดหาอยู่หากินบ่ติดแน่นอนโควิด
ปั่นเขาให้คน
หม่องใดกลุ่มเสี่ยงก็อย่าไปใกล้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย พอบ่คอใหญ่มันก่อน
ซอยกันพี่น้องเฮา คันว่ากลุ่มเสี่ยงเฮาก็อย่าไปใกล้
โอ้ย
หม่องใดกลุ่มเสี่ยงก็อย่าไปใกล้พี่น้อง คันซั่นมันสิติด เฮาก็อย่าไปหาเขา ผู้ใดเป็นแล้วก็อย่ามาหาหมู่หาพวกพี่น้องเอ้ย รักสมรักษาซอยกัน
ครับผม
มันบอกว่าที่ละ มันบ่จักว่ามันเป็นที่
มันจักก็บ่เป็นผู้เดียวได้ยิน
คันฮู้ว่ากลุ่มเสี่ยงเฮาก็อย่าไป เฮาก็บ่ติดเท่านั้นล่ะ เฮามาลงท่งลงนาคือหมู่เฮานี่บ่เป็นแท้
เป็นก็เป็นนำข่อยล่ะ เพราะข่อยเอามาติดจับ
คันเป็นนี่เขาว่า
ซุมเฮาบ่เป็นดอกครับ
เขาหยันเด้อ
นางเอกประจำหมู่บ้าน เออ นางเอกประจำช่องแม่หลง เพิ่นเฮ็ดกับข้าวพ่อใหญ่น้อย
<laughs>
<coughs> ขึ้นอีกแล้วบ่
คุณเด้อคุณเขา
เอาตัวเรื่องโควิดไออยู่บ่เซาบ่แม่นเป็นระบุแล้วก็ได้ คือสิบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไป
นี่เลยเอ้า
ในหมอกในเมืองบ่ได้ไปหม่องกลุ่มเสี่ยงแล้วมันน้ำทงน้ำหนามันสิบ่มีดอกโควิด
มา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 กินข้าวกันมา
เพิ่นมาแล้วพี่น้อง
โอ้ ปลาดุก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  ตำหงตำหงแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
ใส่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  ใส่
เสื้อใส่มาคอพี่น้อง
ใส่
คนจนผู้หญิงใหญ่
เอาบ่ใส่เป็นตาใส่เอาบ่
ม่วนเด้พี่น้องมาหากินปลานำทงน้ำหน้าแนวนี้เฮาก็บ่คิดบ่เคืองหยังครับ บ่ต้องคิดนำโควิด
พอดีนะพี่เขามาเฮ็ดทางเจ้าบ่ต้องจ้างเขาจกหยาก
เขาสิจกเลย ว่าซั่นแหละ
ชุดให้เลยพุ่น
ปลาหลายเนาะ มันเป็นหลายมากมากเป็นหลายมากเลย
นี่โลกเทแหลกแห่งเป็นตะมัวได้อันเด้
ปลาธรรมชาติ
EP ที่ 17 นี่ก็มาหากินปลาสาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
ปลา นั่นไปเหมาปลามันไม่เรื่อง
หา ปลาสาดอง
มันยังพอเหมา มีแต่ปลาดุกนี่คันพะยงมัดเข้านี่บ่นกเอา
ก็จะนิ่ม
เอา
เอาพี่น้องได้กินข้าวกันพี่น้องเอ้ย ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ EP ที่ 17
สามไปเอาปลาว่ะ
คุณมาเบิ่งของใหญ่พี่น้องสร้างโยงขึ้นมาพี่ เอ้ยเตอพี่น้องเห็นบ่ เตอ ตัวละเป็นโลละ ตัวละเป็นโลแล้วเบิ่งน่ะ
สามตัวว่ะ เอาลูกพี่ลูกพี่ตัวนี้ของไอ้เจ้านี่
<laughs> แต่โยงสร้างโยงขึ้นมาพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้โอ้โอ้ลมลมลม
อุ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยตัวละต่ำสุด8 ขีด เอ้ยเบิ่งนี่โลเติ้นนี่ดอกคืออยู่ในแหนี่ถึงบ่ตะยุ
อุ้ยถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วเว้ย
ถึงแล้วนี่
ถึงถึงถึง
โต
ปลาออกเหี้ยเลยนี่
<laughs> ปลาออกเหี้ยอยู่ไงอยู่
ปลาขาดเหี้ย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย พูนเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ยโลกว่าอยู่ดอกเบิ่งนี่
หุ่นปลานอกเหี้ยเซย
พูน
กินคัก
เอ้าติดตามกันไปพี่น้องหมานอยู่ดอก EP นี่ก็ได้ EP ที่ 17หาตึกปลาสาละ เออปากนี่สองสามตัวพี่น้องเอ้ย บาทนี่สร้างโยงก็สามตัวเลยแล้วก็สั่งมาไหม แล้วก็สั่งมาไหมตัวโย
ปลาดุกนี่ล่ะ ปลาดุกนี่ล่ะออกข้างแขนนั่นปลาบ่ได้
เอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวปลาว่าโลกล้วยดอกตัวนี้
เบิ่งมันดึงแหกูบ่
เดี๋ยวก็สั่งปลา
ตัวเอากระสังขึ้นมาไหม
ปลาดุก
คุณครับคนจนผู้หญิงใหญ่เด่นน้ำอยู่ ก็พาขี้เมียงได้ตัวละโลจักตัวโตละบ่นี่
สามตัวบ่พอรู้
<laughs> แสดงว่าปลาดุกบ่
แต่ปลาดุก ปลาโถ่
ยกกระสังบ่ได้เด้อพี่น้อง เออ พี่น้องเอ้ย อยู่ในกระสังพี่ก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง พู้น เต้นอยู่พู้น เอามาใส่เป็นตะยง ไปตุ้ยมาวางไว้ซื่อเด้นี่ พู้นพี่น้องเต้นอยู่ในกระสัง เบิ่มเบิ่มเบิ่ม อีกกระสังหนึ่งอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย
ฟังบ่ได้
นี่คือฟังพู้น
หลายบ่ไหว ไปสิตายไป
หนักปลาหรือหนักน้ำนี่
หนักน้ำ บ่มีปลา
เออ พี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวงาม ตัวนี้ตัวน้อยกว่าหมู่ บักนี้คือสิโล 2 โล 3 แล้วล่ะ เบิ่งนะ เอา ติดตามกันไปพี่น้อง EP นี่ EP ที่ 17 ตึกปลาสานี่ล่ะ
ป๋าเบิร์ดหาอยู่หากิน
<laughs> ป๋าเบิร์ดหาอยู่หากินนี่
หากินปลาสาดอง
ปลาสาดองพี่น้องเอ้ย EP นี่ มันเย็นหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งนางเอกประจำช่อง กินอิ่มแล้วนอนสบายพี่น้องเอ้ย อยู่นำท่งนำนามันเย็นดี ปลอดภัย โควิดก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย โควิดก็หม่องใดกลุ่มเสี่ยงก็อย่าไปใกล้มันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟซีเอ้ย เบิ่งเอาครับ รักษาเอา เบิ่งแยงเอาครับพี่น้อง บ่ต้องเพิ่งผู้ใดละ เฮาเพิ่งเจ้าของนี่แหละครับ ลงท่งลงนาคือป๋าเบิร์ดหาอยู่หากิน รับรองว่าบ่ถืกแท้โควิด กลุ่มเสี่ยงบ่ต้องไปใกล้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาสาดองบ่จับดอก พู้นพ่อใหญ่น้อยเบิ่งพี่น้อง สิซูมเบิ่งพ่อใหญ่น้อยเพิ่นมุดเอาปลาใหญ่เด้อพู้นพี่น้อง จุบโลด บ่อยู่หม่องใดล่ะ พ่อใหญ่ตุ้ยกำลังจุบโลด เอ้า พู้นพี่น้อง เห็นบ่ครับพู้น เอ้า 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 <laughs> ดินน้ำว่าไม่ได้หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นผู้เฒ่า มุดลงน้ำพู้น พู้นเสี้ยนอันก็พอเสี้ยนอันพี่น้องเอ้ย ไปหน่อยก็พอไปหน่อย เอ้า
หาปลาเป็นเรื่องของสภาพ
โอ้ พู้นปลาเขาเผาบ่เห็นพ่อใหญ่ตุ้ย หมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ EP นี้ EP ที่ 17 เพราะว่ามาหาปลาสา สาดอง อำเภอเขื่องพี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันไปครับ อ้าว ยังอีก
อ้าว ต้ม
<laughs> อ้าว กินต้มมาซั่น เอาสร้างอันได้ปลาพี่น้องเอ้ย หาบขี้ตมว่าซั่น เอา คอยติดตามกันไปได้ครับพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พ่อใหญ่น้อยเอาใหม่เลยพี่
เห็นบ่ เห็นบ่
<laughs> ไก่โหด เอา ขึ้น เอามาตัวละ 8 ขีด สองตัวพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่น้อย เพิ่นว่า กูกับผู้หนึ่งนี่เลยละวะ <laughs> กัดแหได้บ่ เพิ่นพี่น้อง สองตัว ตัวงามนี่พี่น้องเอ้ย เป็นอีกตัวหนึ่ง มีตัวงามครับมาเช้านี่ เอาติดตามกันไปพี่น้อง พุ้น พุ้น เบิ่งคนจนผู้ยิ่งใหญ่เด้อ เด้อ
แกก็ขึ้นไปสูงสุดไปเนี่ย แม่นบ่แม่นตัวก็ค่อยฟาดใส่
พ่อใหญ่น้อยกำลังสิเอาใส่กระสังพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้หมานนี่ดอกครับ มีแต่เซียนใหญ่มา เซียนน้อย เซียนยง ขาดเซียนเถิกพี่น้องเอ้ย
เซียนเถิกมาดับอยู่ดอก เซียน
เออ เซียนเถิกมาย่านดับอยู่ดอกปลา
ตาย
เอ้า ตายบ่
ตายแล้ว
มักไว้จนตายหมดเลย
โอ้ย ตายไป ข้อยบ่ไปเด้อ
ตายกูกัน
เบิ่งพี่น้อง EP นี่ EP ที่ 16 พุ้นครับปลา เออ พี่น้องเอ้ย ได้หลายได้ดีพี่น้องเอ้ย ตัวโลโล 2 โลก็มีพี่น้อง หมานอยู่ครับ EP นี่ พุ้น เต้นดงๆ อยู่ บ่มีหม่องใส่ครับ จนได้เอาเทลงให้หน้า พุ้นพี่น้อง คือเต้นไปพุ้น เอา EP นี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ EP หน้าจะว่ากันใหม่ ให้ FC ป๋าเบิร์ดหาอยู่หากินอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ถูกบัตรถูกเบอร์ เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง EP ที่ 17 นี่ก็ไว้ส่ำนี้แล้วครับ EP หน้าจะพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ